สำหรับคลิปแรกนี้นะครับ ผมจะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับบล็อกเชนง่ายๆ ให้ทุกคนพอเห็นภาพก่อนนะครับ เรามาดูหน้าตาของแบบจำลองนี้กันก่อนนะครับ โดยบล็อกเชนก็จะเป็นรูปบล็อกตามชื่อเลยนะครับ ซึ่งจะมีหน้าที่ในการเก็บข้อมูล และก็เข้ารหัสเพื่อไม่ให้ใครเข้ามาเปิดดูได้ ในส่วนต่อมานะครับ นั่นคือ chain ที่แปลว่าโซ่ ก็จะมีหน้าที่ในการเชื่อมต่อบล็อกก่อนหน้านี้นะครับ กับบล็อกถัดไป และลักษณะของบล็อกเชนนั้นจะมีการเชื่อมต่อเป็นบล็อก เชื่อมด้วยโซ่ และก็ต่อเป็นบล็อก เชื่อมด้วยโซ่แบบนี้นะครับ ในแต่ละบล็อกเนี่ยก็จะเก็บข้อมูลต่างๆเอาไว้ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะต่อกันไปเรื่อยๆ และเมื่อใดนะครับที่มีการบันทึกข้อมูลแล้ว ก็จะไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลง หรือลบข้อมูลนั้นๆได้ครับ ผมขอยกตัวอย่าง ถ้ามีธุรกรรมการโอนเงินเกิดขึ้น โดยเริ่มจากบล็อกแรกครับ จะเป็นบล็อกบัญชี A โดยบัญชี A เนี่ยเขามีเงินทั้งหมด หนึ่งพัน บาท และ A นะครับเขาต้องการโอนไปที่บัญชี B ห้าร้อย บาท ข้อมูลนี้ก็จะถูกบันทึกในบล็อกถัดไปครับ ต่อมาบัญชี B ต้องการที่จะโอนเงินไปสู่บล็อกถัดไป ซึ่งการทำธุรกรรมนะครับ แต่ละครั้งก็จะถูกต่อกันไปเป็นบล็อกบล็อกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นอกจากนี้ข้อมูลของแต่ละบล็อกก็จะถูกส่งไปยังสำเนาไปยังคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเลยนะครับ ที่อยู่ใน network โดยลักษณะของการส่งออกไปเป็นสำเนาแบบนี้ เราจะเรียกว่าแบบ peer to peer network peer คือคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องครับ เราจะเรียกว่าหนึ่ง peer หรือบางคนอาจจะเรียกว่า node ก็ได้นะครับ ซึ่งจุดประสงค์หลักของบล็อกเชนเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลต่างๆ แฮกยากมากๆครับ เป็นระบบที่มีความปลอดภัยมากที่สุดระบบหนึ่งของโลก สมมุติว่านะครับมีคนต้องการที่จะแฮกบล็อกเชน แล้วถ้าเกิดเขาทำสำเร็จแฮกบล็อกเชนตัวกลางได้ ตัวบล็อกเชนนะครับเขาก็จะมีกลไกบางอย่าง ที่จะทำให้เขารู้ว่าบล็อกนี้ถูกแฮกแล้วนะ เมื่อเกิดการแฮกเกิดขึ้นนะครับ แล้วบล็อกเชนรู้ มันก็จะทำการตัด chain ที่เหลือถัดไปนะครับ คือตัดออกไปเลยทำให้แฮกเกอร์ไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ และเมื่อทำการตัดหมดแล้วนะครับ หลายคนนะครับมีคำถามว่าบล็อกเชนจะเสียหรือเปล่า ข้อมูลจะหายไปไหม คำตอบคือไม่ครับ จำระบบ peer to peer network ได้ใช่ไหมครับ โดยในแต่ละ peer เขาจะมีการเก็บสำเนาเอาไว้ถูกต้องไหมครับ มันก็จะมีการมองไปมองมาระหว่างกันตลอดเวลา และเมื่อมันเห็นว่าบล็อกเชนของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ มันเกิดอาการผิดปกติขึ้นมา ไม่เหมือนกับบล็อกเชนอื่นใน network เดียวกัน ระบบก็จะทำการ recover บล็อกเชนตัวนั้นให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ ซึ่งไม่ว่าแฮกเกอร์จะมาแฮกกี่ครั้งก็ตาม ระบบก็จะทำหน้าที่ recover กลับมาเหมือนเดิมทุกครั้ง ไม่มีใครครับสามารถแก้ไขข้อมูลภายในได้นั่นเอง แล้วถามว่าในทางทฤษฎีบล็อกเชนสามารถถูกแฮ็กได้ไหมคำตอบคือได้ครับ แต่ว่าต้องให้เกินครึ่งหนึ่งของ network สมมุติว่า network มีทั้งหมด ห้า peer ก็คือมีคอมพิวเตอร์ ห้า เครื่อง เราก็ทำการแฮ็กอย่างน้อย สาม เครื่องครับ ถึงจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าความเป็นไปได้ในการแฮ็กยากไหม คือแต่ละบล็อกเชนนะครับแฮ็กยากอยู่แล้ว แต่ก็สามารถแฮ็กได้นะครับ คุณก็ต้องแฮ็กสามเครื่องพร้อมกัน ถึงจะสามารถทำได้ ซึ่งมันยากมาก อย่างเช่นเหรียญบิตคอยน์มีทั้งหมด หนึ่งแสน peer จะแฮ็กข้อมูลได้นะครับ ก็ทำพร้อมกันเกิน ห้าหมื่น peer ทางทฤษฎีทำได้ ทางปฏิบัติโอกาสที่จะสำเร็จนะครับ แทบจะเป็นศูนย์เลย สรุปนะครับ คลิปนี้เราได้รู้หลักการของบล็อกเชนแล้วนะครับว่ามันมีความปลอดภัยที่สูงมาก ข้อมูลที่ถูกบันทึกแล้วจะไม่สามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้ และต้องไม่และที่สำคัญนะครับ ระบบนี้ไม่มีระบบหลังบ้านหรือ back office นะครับ ทุกคนสามารถที่จะดูธุรกรรมต่างๆของกันและกันได้ เป็นระบบที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ครับ เป็นธุรกรรมแบบเรียลไทม์เลย คุณสามารถทำธุรกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย ไม่มีวันปิดครับ